สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
กระทรวงคมนาคมของสหรัฐได้เรียกเก็บค่าปรับจำนวน สี่ ล้านดอลลาร์จากสายการบินลุฟท์ฮันซาโดยข้อกล่าวหาเลือกปฏิบัติ หลังจากพบว่าพนักงานของสายการบินได้ขัดขวางผู้โดยสารชาวยิวในการเดินทางต่อ โดยเรื่องอื้อฉาวดังกล่าวได้เกิดขึ้นระหว่างการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต โดยผู้โดยสารจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนจากนิวยอร์ก ซึ่งหลายคนสวมเสื้อผ้าที่บ่งบอกว่าเป็นชาวยิวออร์โธดอกซ์ต้องการที่จะต่อเครื่องไปยังบูดาเปสต์แต่กลับถูกพนักงานของสายการบินขัดขวางการเดินทาง ซึ่งตามข้อมูลของสายการบินลุฟท์ฮันซาได้ระบุเหตุผลว่าผู้โดยสารบางคนไม่ยอมปฏิบัติตามกฎของข้อบังคับ นั่นคือการปฏิเสธการสวมหน้ากากบนเครื่องบิน ส่งผลให้ผู้โดยสารทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินทางต่อ ต่อมาทางสายการบินลุฟท์ฮันซาได้แถลงการขอโทษ และได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจำนวน สอง ล้านดอลลาร์แล้ว แต่เรื่องดังกล่าวได้ถูกนำกลับมาพิจารณา ดังนั้นสายการบินจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก สอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งนับว่าเป็นบทลงโทษสูงสุดเท่าที่เคยมีมา อย่างไรก็ตามสายการบินลุฟท์ฮันซายังคงปฏิเสธข้อกล่าวหากรณีพนักงานเลือกปฏิบัติต่อผู้โดยสาร พร้อมระบุว่าเป็นผลมาจากการสื่อสารที่ไม่ถูกต้อง ในขณะที่ทางบริษัทได้ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับกระทรวงคมนาคมของสหรัฐ นับตั้งแต่เกิดเหตุดังกล่าว และทางสายการบินยังทำงานร่วมกับคณะกรรมการชาวอเมริกันเชื้อสายยิวในโครงการฝึกอบรมสำหรับผู้จัดการและพนักงานในหัวข้อการเหยียดชาวยิวและการเลือกปฏิบัติ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในอุตสาหกรรมการบินอีกด้วย